เราโตมาด้วยกันแล้วเราคบกันมาตั้งแต่แรกๆคนแรกคนเดียวมาตลอดแล้วมันก็มีอยู่วันหนึ่งไปเจอแชทผู้หญิงคนนั้นแหละ
กับสามีเรา
โหมันกรีดหัวใจเลยเราก็เค้นถามนะคือเขาก็นัดให้เราสองคนมาเจอกัน คืนนั้นเป็นคืนจุดเปลี่ยนนะคือพอเราเห็นได้แบบน่ารักเลยอะสวยใจเราเริ่มนึกแล้วว่า
เอ้าทำไมอยู่ๆฉันรู้สึกพิเศษกับผู้หญิงด้วยกั่นใน
ใช
character ตอนนั้นน้องเป็นแบบนี้ไหม
ไม่ก็เป็นผู้หญิงภาพลักษณ์ทุกอย่างมันเป็นผู้หญิงหมดเลยคือมันสับสนวุ่นวายในใจมากเลยเพราะว่าผู้หญิงเขาก็มากอดเราอะไรแบบสื่อสารกับเราว่าเขาก็ชอบผู้หญิงนะอะไรอย่างเงี้ยเราอะเริ่มรู้สึกถึงความผิดพลาดในชีวิตครั้งยิ่งใหญ่ก็วินาทีนั้นเลย
เออ อ้าว ในวันนั้นที่คุยกัน3คนจบลงที่
ก็อยู่กัน3คนนี่แหละนี่อยู่กัน3คนนี่แหละ อยู่กันนอนเตียงเดียวกันอะไรกัน3คน
อ้อ
ทุกวันศุกร์ 4 ทุ่มครึ่งทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34